Wave Beats Music.
ครับและก็ขณะนี้นะครับบุคคลสำคัญก็ได้มายืนอยู่ข้างผมแล้วนะครับผมเนี่ยจะดูแลในภาพรวมของวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการนะครับสำหรับที่นี่แล้วนะครับเรามีคุณปุ๊กนะครับซึ่งได้มายืนอยู่ข้างผมแล้วจะเป็นผู้แนะนำข้อมูลรายละเอียดรวมทั้งพาเยี่ยมชมสถานที่ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองเอก็สวัสดีนะคะดิฉันกชนิภาอินทสุวรรณค่ะก็ได้รับเกียรติและได้รับมอบหมายจากอาจารย์นะคะให้มาช่วยเป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดการโครงการการศึกษาและการพัฒนาอาชีพของศูนย์สมุทรสงครามนะคะก็ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเรียนพาชมนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะรองรับนักศึกษาที่จะมาเรียนที่นี่ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันกชนิภาอินทสุวรรณนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ได้รับเกียรติจากคณาจารย์นะคะได้มอบหมายให้มาเป็นผู้จัดการนะคะโครงการศูนย์ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาอาชีพนะคะโดยภายใต้ความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะกับวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ศูนย์ศึกษาสมุทรสงครามค่ะวันนี้ก็ดิฉันจะนำชมนะคะห้องเรียนและสถานที่เรียนของศูนย์สมุทรสงครามนะคะว่ามีความพร้อมที่จะรองรับนักศึกษาทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องเรียนนะคะสื่ออุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วก็สถานที่อาคารที่จะรองรับในความสะดวกสบายให้กับนักศึกษาค่ะเชิญชมได้เลยนะคะค่ะก็สวัสดีนะคะคุณอั๋นตอนนี้พี่ปุ๊กอยากจะให้แนะนำห้องนี้หน่อยเป็นห้อง reception ของที่ศูนย์สมุทรสงครามค่ะ
ครับผม ใช่ครับคือห้องห้องนี้เราอ่าเป็นห้องที่ให้บริการอ่าจุดบริการทานอาหารของนักศึกษานะครับ
ช่วงเบรกใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือมี
ก็ น้องสามารถนั่งทานข้าวตรงนี้ได้แล้วก็สามารถมีจุดให้บริการชาร์จแบตอะไรต่างๆได้ครับตรงนี้
อ่าใช้คอมได้นะคะชาร์จคอม
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นโซนของการนั่ง meeting นะคะเบรกกาแฟ
ครับผม ครับ
ด้านนู้นเปิดบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านด้านนู้น
ขอชมนิดนึง
เราชมบรรยากาศตรงนี้ได้ครับก็จะเป็นบรรยากาศภาพโดยรอบของศูนย์การศึกษานะครับก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวของศูนย์การศึกษาแล้วก็ถนนโดยรอบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จุดนี้
มุมสวยๆนะคะเป็นมุมพักตาในช่วงที่มาเบรกทานกาแฟกันนะคะ
ครับผม ครับผ่อนคลายครับ
ค่ะก่อนที่จะชาร์จแบตแล้วเข้าไปศึกษาต่อกับคณาจารย์
ทำให้นักศึกษา ใช่ครับผม ครับ
ด้านในนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำชมในห้องเรียนนะคะ
ครับผม
ของระดับปริญญาตรี
ใช่ครับ
ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกซึ่งจะแยกแยกโซนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่จะแยกกลุ่มเรียนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็มาดูที่ชมห้อง Smart Classroom นะคะ คุณอั๋นแนะนำหน่อยค่ะ
ครับผม
อันนี้สำหรับระดับไหนคะ
อ่า ห้อง Smart Classroom อันนี้เราใช้เป็นห้องเรียนของระดับปริญญาเอก
ค่ะ
ครับผมในห้องเรียนนี้ก็สามารถผู้สอนเนี่ยระหว่างการเรียนการสอนเนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้ครับ
ค่ะ อันนี้มาดูชมเครื่องกันนิดนึงนะคะ
ครับผม
ก็เป็นสื่อการเรียนที่จะเตรียมพร้อมสำหรับนักศึกษา
ใช่
ดุษฎีบัณฑิตของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ คือ present แล้วก็สามารถที่จะอัดบันทึกไว้ด้วย
ใช่ครับ บันทึกได้แล้วก็สามารถอัพอัพให้เด็กสามารถเรียนเรียนย้อนหลังได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดเรามีในเรื่องของการเรียนทางสื่อออนไลน์ก็จะใช้ผ่านทางอุปกรณ์นี้ได้นะคะค่ะ
ใช่ ครับผมสามารถใช้ได้ครับ
ทางแอปพลิเคชัน Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ห้องนี้ก็สามารถรองรับนักศึกษาได้
อ่า
มากกว่า สามสิบ ท่านนะคะ
ครับ
สามสิบถึงห้าสิบ ท่าน แต่โดยปกติแล้วหลักสูตรระดับปริญญาเอกเนี่ยจะรับนักศึกษาห้องรับไม่เกิน สามสิบ ท่านค่ะ
แล้วก็ห้องเรียนเราเนี่ยใหญ่พอที่จะให้เว้นระยะห่างทางอ่า distancing ครับผม
Social Distancing ครับ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสังคมนะครับผม
ครับผม
ค่ะ ก็โดยปกติแล้วหลักสูตรระดับดุษฎีบัณฑิตของเราเนี่ยก็จะเปิดแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับห้องนี้นะคะรองรับนักศึกษาได้ แล้วก็เป็นไปตาม Social
Social distancing ครับ
Distancing ครับ
Distancing ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะนำชมไปยังห้องต่อไปนะคะ
ห้องต่อต่อไป ครับ
ครับ
ห้องคุณน้อง
ครับ
ค่ะ น้องอันคะห้องนี้นี่เป็นห้อง meeting ของระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมห้องนี้เอ่อเรา
ค่ะ
ให้เด็กสามารถมารับประทานอาหารตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ
ของปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก
ค่ะ คือนักศึกษาทั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกก็คือจะ meeting เบรกกาแฟและก็ทานอาหารด้วยกัน
ใช่
ซึ่งห้องนี้สามารถรองรับคนมารับประทานอาหารกลางวันก็ได้ครับรวมถึงอาหารว่างก็ได้ซึ่งทางศูนย์การศึกษาของเราเนี่ยจะคอยจัดเตรียมไว้ให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผมนักศึกษามาเรียนที่นี่ไม่ต้องกังวลไปในส่วนของเรื่องอาหารเครื่องดื่มรวมถึงอาหารว่างครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็มี Wi-Fi รองรับทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้
ใช่ครับ
ค่ะ
กับนักศึกษารวมถึงวิวทิวทัศน์อ่า
ก็อยากมาชม <laughs> วิวสวยๆที่เป็นจุดพักสายตาแล้วก็จุดพักช่วงที่รอที่จะเข้าเรียนในวิชาต่อไปนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นภูมิทัศน์เสริมสำหรับนักศึกษาในการผ่อนคลายนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เปิดผ้าม่านดูนะครับเห็นธรรมชาติวิวธรรมชาติต่างๆสามารถทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นแคมปัสสมุทรสงครามที่สวยจริงๆค่ะนะคะ
แล้วถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งเดียวด้วยก็ได้ครับอาจารย์ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
พื้นที่ห้องก็กว้างขวางนะคะเพียงพอสำหรับนักศึกษาทั้งสองหลักสูตรที่จะมา meeting กันนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
บริเวณนี้เราก็จะมีตู้เย็นให้บริการแล้วก็มีไมโครเวฟเวลาอุ่นอาหารได้
โอ้โหค่ะ ก็ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับนักศึกษานะคะ
ครับผม
เต็มอย่างเต็มที่
เป็นบริการเสริมที่ทางเราเต็มใจมอบให้กับนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ครับ
ครับผม ครับ
ค่ะก็ถือว่าคุ้มมากเลยเป็นการลงทุนทางการศึกษาที่คุ้มมาก
ครับ
เพราะนอกจากว่าเราจะได้เรียนในหลักสูตรที่เราได้เรียนในหลักสูตรที่เราเลือกแล้วเนี่ย สถานที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็พร้อม
รับรองว่าไม่ต้องกลัวมีเจ้าหน้าที่คอย support ในความต้องการอื่นๆของนักศึกษาอีกมากมายครับ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไป
ดูห้องต่อไปกันดีกว่าครับ
ชม ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของห้องเรียนของ
ครับ
ครับ
นักศึกษาระดับปริญญาตรีและก็ปริญญาโทนะคะซึ่งพื้นที่ในห้องเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
concept ของการรองรับนักศึกษาได้อยู่ที่ไม่น้อยกว่า สามสิบ ท่านถึง
อ่า
ห้าสิบ
ครับ
ท่านแต่เพื่อสู่เข้าสู่โหมดของการ์ดอย่าตกนะคะ
ครับ อ่า social distancing
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็จะรับที่ สามสิบ ท่านนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยรองรับเพียงพอค่ะ
ครับ
อันนี้ก็กว้างขวางแล้วก็จำนวน
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนสำหรับปริญญาตรี
ค่ะ ตีหรือโท ตีไหมคะอันนี้
อันนี้เป็นตรีแล้วก็อยากให้อาจารย์ได้ชมเก้าอี้ของเราด้วยเนื่องด้วยว่าพื้นที่เนี่ยเรามีกว้างนะครับเราสามารถแบ่งเป็น
ตีค่ะ ค่ะ
social distancing ได้อีกนะครับผม
ค่ะก็คือหนึ่ง
ซึ่งถือว่าณตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยทางศูนย์การศึกษาเนี่ยให้ความสำคัญกับการเว้นระยะห่างในการเรียนการสอนครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราเราเราเป็นห่วงเรามีความห่วงใยนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ
การ
ที่
ใช่ครับ
อย่าตกครับ
จะเข้าสู่ค่ะ ใช่ค่ะ การจะตกเข้าสู่นะคะ Social Distancing
และ
distancing ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
บรรยากาศการเรียนการสอนก็ก็มีพื้น
ถ้าเครียดๆก็เดี๋ยวลองเปิดผ้าม่านชมน้ำชมธรรมชาติที่นี่เราเขาเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยท่ามกลางธรรมชาติครับอาจารย์
ก็สามารถเปิด
ค่ะ Location
เราเราอิงเกี่ยวกับธรรมชาติ
ค่ะ Location
มีป่าโกงกางมีป่าแสมมีแม่น้ำนะครับผมเรามองว่านักศึกษาถ้าเกิดอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอยู่ในที่ที่สดชื่นสดใสเนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้น
นะคะก็อยากเชิญชวนนะคะ
ครับ
นักศึกษาที่กำลังรอที่จะตัดสินใจก็ให้รีบตัดสินใจแล้วก็มาเรียนที่สมุทรสงครามนะคะถือว่าเป็นแคมปัสของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ครับ
ของวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะคะ ค่ะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ พี่ๆและก็นักศึกษาที่สนใจจะตัดสินใจเข้ามาเรียนที่นี่
ครับ
อยากจะบอกว่าแคมปัสสมุทรสงครามนะคะ วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ พร้อมที่จะรองรับนักศึกษาทุกท่านค่ะ
ครับ
โดยมีทั้งพี่โจ้
โจ้ครับ
และพี่อ่านครับ
และก็พี่อั๋นนะคะ จะช่วยกันดูแลแล้วก็ ประสานงานช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้น้องๆ รับประกันความพึงพอใจนะคะ
<laughs> พวกเรายินดี
ค่ะ
ครับ
ต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับผมที่มาเรียนที่นี่นะครับพวกเรารอพวกคุณอยู่ทุกคนนะครับ
ครับยินดีต้อนรับน้องๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า สี่ หก หก ค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าสู่รั้วของแคมปัสสมุทรสงครามค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ หลังจากที่ได้พาเยี่ยมชมห้องเรียนนะคะ แล้วก็สถานที่ตลอดจนถึงสื่ออุปกรณ์การศึกษาที่พร้อมที่จะรองรับนักศึกษานะคะ ก็มั่นใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักศึกษาทุกท่านตัดสินใจเลือกที่จะมาเรียนกับแคมปัสสมุทรสงครามเรานะคะ
พวกเรา
พวกเราพร้อม และยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน
ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน